สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ คลิปนี้จะเป็นการโชว์ skill แก้ปัญหาการทำจุดเช็คอินเพจนะ ไม่ใช่การสอนเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายและกฎเกณฑ์มันไม่ค่อยคงที่ไม่สามารถใช้ข้อมูลเป็นบรรทัดฐานได้นั่นเอง แต่ว่ามันก็พอมีบรรทัดฐานอยู่บ้าง เช่นทำจุดเช็คอินต้องทำบนคอมพิวเตอร์ ไม่ควรทำในแอปมือถือนะ การทำจุดเช็คอินนั่นหมายถึงแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับ และใส่รายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพิกัดหมวดหมู่ที่อยู่ข้อมูลเหล่านี้ใส่ให้ครบ ถ้าไม่มั่นใจอะไรก็ใส่ให้มันครบให้มากที่สุดนะ เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์เป็นจุดเช็คอิน แต่มันยังมีหัวข้อการ error จุดเช็คอินหายมันไม่เสถียรองค์ประกอบด้าน SEO หมายถึงการใส่คอนเทนต์ traffic การสัญจร หมายถึงยอดไลค์ยอดติดตามผู้คนเข้ามาส่องเพจ traffic นั่นเองครับ และปัจจัยอื่นๆ อีกนิดหน่อยครับ มันก็จะอนุมัติให้เป็นสถานที่หรือจุดเช็คอิน หัวข้อ ตรงที่เราสร้างโพสต์จิ้มตรงปุ่มเช็คอินแล้ววาง มันจะต้องเจอเมื่อเจอแล้วเช็คอินปุ๊บจิ้มตรงชื่อจุดเช็คอินมันต้องเด้งเข้ามาในหน้าเพจ จึงจะสำเร็จในการทำจุดเช็คอินนะ นี่คือสรุปฟังดูเหมือนง่าย แต่มันมีปัญหาในบางช่วง เช่นช่วงนี้นะ แก้ไขที่อยู่พิกัด หรือไปเปลี่ยนหมวดหมู่เข้าไปแก้ตรงนี้ ถ้าใครมีจุดเช็คอินอยู่แล้วไม่ควรเข้าไปแก้โดยเด็ดขาดนะครับ มีความเสี่ยงที่เช็คอินหายสูงมาก โดยเฉพาะแก้ไขชื่อนะ ลืมบอกไปชื่อก็ห้ามแก้ไข คุณ แต่ถ้าเช็คอินหายโดยไม่ทราบสาเหตุ ณ ปัจจุบันนี้นะ ในอนาคตเขาอาจจะแก้ไข แต่ปัจจุบันนี้ ต่อให้คุณเปิดเพจใหม่ชื่อเดียวกัน ผมลองดูแล้ว มันโดนบล็อก keyword ครับ หมายถึง ต่อให้สร้างเพจใหม่ ก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าจุดเช็คอินหายแล้วโดนบล็อก keyword อันนี้ยากสุดๆเลยนะครับ โอกาสเกิดน้อยกว่า 1% เหตุการณ์นี้ หลักพันเพจ ผมเพิ่งเจอไม่เกิน 5 เพจครับ แบบนี้ครับ แต่ส่วนมากคือเช็คอินหายโดยการเข้าไปแก้ไขข้อมูล แบบนี้ณ ปัจจุบันมันไม่สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่หรือว่ายื่นอุทธรณ์ให้เขาปลดล็อกได้นะครับ โดนบล็อกจากการเข้าไปแก้ชื่อแก้ที่อยู่หมวดหมู่ location พิกัดเหล่านี้ เจ้าหน้าที่ผมเคยติดต่อไปแล้วนะครับ กรกฎาคมปี 68 ติดต่อเจ้าหน้าที่ไม่สำเร็จนะครับ แนวทางที่ผมช่วยลูกค้าหลาย ๆ คน skill ของผมคือการสร้างเพจขึ้นมา ชื่อเหมือนกันเป๊ะเลย เมื่อได้รับจุดเช็คอินเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ เชื่อมเพจ ยอดไลค์ยอดติดตามจะไม่เท่ากันนะครับ สมมุติสร้างมาแล้ว 2 เพจ แล้วทำการเอามาเชื่อมกันนะครับ จะมีการยกเลิกจุดเช็คอินเพจหลักที่มัน error เช็คอินหายจากการเข้าไปแก้ไขข้อมูลหรือ หายจากการไปเปลี่ยนชื่อเนี่ย มันไม่กลับมานะครับ ไปที่ Meta Business Suite ทางลัดคือปุ่มนี้ครับ หน้าเพจ หรือจะพิมพ์เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาแล้วหาหัวข้อนี้ครับ จะอยู่ในปุ่ม 3 ขีด หัวข้อจัดการ หัวข้อย่อยตำแหน่งร้านค้านะครับ เมื่อกดเริ่มเลยนั้น มันจะทำการยกเลิก ระบบจะลบแผนที่เพจที่มันมีปัญหาเช็คอินหายเนี่ย เมื่อคลิกตรงที่อยู่มันจะไม่ปรากฏแผนที่เป็นการยกเลิกจุดเช็คอิน จากนั้น สมมุติว่ามีอยู่ 2 เพจ สมมุติว่าอีกเพจหนึ่งที่สร้างใหม่เขาอนุมัติจุดเช็คอินเสร็จแล้ว เช็คอินมันจะไปขึ้นเพจใหม่นะ ทีนี้จะทำการเชื่อมโดยการเข้าไปในเว็บเดียวกันนี้ หรือ Meta Business Suite นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อีกบัญชีหนึ่ง ผมจะกดเพิ่มร้านค้า เพราะว่าตอนนี้ เพจหลัก ชื่อก๋วยเตี๋ยว ของแม่เจ๊ปุ๊ เชื่อมกับ อีกเพจหนึ่งชื่อเดียวกันก๋วยเตี๋ยวของแม่เจ๊ปุ๊ที่มีวงเล็บนครปฐมนี่คือเพจที่เข้ามาเชื่อม แล้วเชื่อมยังไง ผมจะเชื่อมด้วยการ Add Store กดถัดไป คลิกเชื่อมเพจครับ คลิกถัดไป การหาเพจที่สร้างซ้ำหรือสำเนาขึ้นมาชื่อเดียวกัน ถ้าเจอแล้วผมก็คลิกแล้วสั่งทำการเชื่อม หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่เป็นแนวทางแก้ไขกรณีเพจหลักโดนบล็อกจุดเช็คอิน แก้ปัญหาปลายเหตุ กรณีต้องการใช้เพจเดิม แต่อยากจะมีจุดเช็คอิน ไม่ต้องการสร้างเพจใหม่ แต่เพจเดิมๆเนี่ยมันมีปัญหามัน ไม่อนุมัติจุดเช็คอินด้วยเหตุผลต่างๆ หรืออาจจะเคยอนุมัติแล้วไปทำให้มันโดนบล็อก ผมก็จะซิกแซกช่วยเหลือประมาณนี้ และปัญหาอื่นๆ อีกมากมายไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างอีกหลายวิธีมีแผน 2 แผน 3 ดังนั้นผมขอจบการรีวิวทักษะในการแก้จุดเช็คอิน แบบไม่ปกติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครต้องการใช้งานผมทำจุดเช็คอินเพจหรือเข้าไปแก้ไขกำกับดูแลเช็คอินหาย มีปัญหาด้านเช็คอินต่างๆ ติดต่อเบอร์โทรบนหน้าจอนะครับ